สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมแหวนน้ำหนักหนึ่งสลึงลวดลายมาใหม่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถแคปรูปสอบถามสั่งซื้อ เพิ่มเติมคลิกลิงก์คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับลวดลายแรกจะเป็นแหวนเลเซอร์รอบวงจะเป็นแบบงานพรีเมียมนะคะ นานๆจะมาทีแหวนที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรง และลูกค้าก็สามารถออมได้นะคะ สูงสุดถึง สิบสอง เดือน ออมออนไลน์หรือมาหน้าร้านก็ได้ค่ะ ต่อมาวงนี้จะเป็นแบบแหวนหน้ากว้างนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรง ลวดลายนี้ชื่อว่าแหวนคอนโดที่ท่านผู้ชมชมอยู่ตอนนี้จะเป็นแบบ ห้า ชั้นนะคะ ต่อมาลวดลายวงนี้ตรงข้างๆจะเป็นลายเหลี่ยมรุ้ง ส่วนตรงกลางจะเป็นลายเม็ดกลม ลายนี้จะมีทั้งน้ำหนัก หนึ่ง สลึงที่ชมอยู่และครึ่งสลึงนะคะ ใครสนใจดูรูปเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์หรือ Inbox นะคะ ที่ลิงก์อยู่ด้านใต้คำอธิบายค่ะ ลวดลายต่อมาจะเป็นแบบใบไม้ ตรงก้านประดับด้วยพลอย ซี แซด detail สวยงามและขาแหวนจะเป็นแบบตันเลยนะคะ
얼마나 깊을까?
ต่อมาจะเป็นแบบลายที่ค่อนข้างขายดีมากๆนะคะ จะเป็นงานปั๊มโป่งรอบวงและฉลุด้วยลายมังกร ลายนี้มีไซส์หลายขนาดเลยนะคะ ใครสนใจสอบถามได้ค่ะ หรือกำลังมองหาของขวัญสำหรับคนหรือวันพิเศษนะคะ แนะนำเลยค่ะ ลายต่อมาก็จะเป็นลายหัวใจพ่นทรายตรงกลาง ส่วนขาแหวนจะเป็นแบบลายถัก ลายนี้สวยมากๆเลยนะคะ เข้ามาใหม่ทุกล็อตเลย แนะนำสำหรับคนที่กำลังมองหาของขวัญพิเศษให้กับคนพิเศษค่ะ สำหรับลายสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นงานหน้ากว้าง detail ลวดลายก็จะเป็นแบบเหมือนเส้นๆนะคะ แล้วก็มีการพ่นทรายตลอดทั้งวง เช่นเดียวกันกับการตัดลายค่ะ ใครสนใจสินค้าชิ้นไหนสามารถคลิกลิงก์ตามรายละเอียดช่องทางการติดต่อที่คำอธิบายใต้คลิปเลยนะคะ ส่วนใครชอบลวดลายแบบไหนจากคลิปวิดีโอสามารถแชร์กันมาที่ใต้คอมเมนต์กันนะ